สวัสดีครับมื้อนี้ผมจะมาแนะนำปุ๋ยดีปุ๋ยใส่ในนาข้าวด้วยครับทุกคน หลังจากที่ปักดำเสร็จแล้วนะครับ เอาขี้งัวใส่เลยพี่น้องผมใส่แบบนี้นะครับใส่ร้อยน้ำหนามนะครับ ให้น้ำไม่ได้หลาย นี่ครับหอบตักขี้งัวใส่กองไว้เลยครับ น้ำมันก็เปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะครับ จากน้ำยังบ่พอนะครับก็ยังมี มีอะไรครับผมจะพามามาเบิ่งเลยพี่น้องนะครับ ก็จะมี เศษ เศษหญ้านะครับเศษ หญ้านะครับเศษหญ้าเศษเฟืองนี่เสียหมดนี่ที่เหลือนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ มีประโยชน์ทั้งนั้นนี่ครับ กวดใส่ในน้ำนะครับมันก็จะเปื่อยย่อยสลาย ของมันไปเองนะครับ นี่ครับดีมากเลยครับ ขี้เฟืองที่ ขี้งานะครับที่งัวผมกินไม่หมดนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับมันก็กวดออกมาก็โยนลง ในหน้าเขานะครับ ดีมากเลยนะครับนี่เขางามนะครับ นี่ครับ ใส่ต้นไม้งาม สำหรับความคิดของผมเนี่ยใส่ในนาข้าวดีที่สุดนะครับ นี่ผมจะขนใส่นะครับ นี่คือปุ๋ยที่ดีนะครับ จะซอยเฮ็ดให้เราประหยัดปุ๋ยนะครับทุกคนนะครับ นี่คือ ขี้งัวนะครับขี้งัวของผม นี่ครับ นี่เราก็ตักใส่นี่ผมตักออกมานะครับ ตักออกมาจาก ขี้งัวผมนะครับนี่ครับแบบนี้พี่น้องเลย พี่ใส่นะครับ แต่ปกติต้องให้มีน้ำหลายๆนะครับ น้ำเยอะกว่านี้จะยิ่งดีมากๆนะครับ ตักเทใส่แบบนี้นะครับ เทกองๆไว้นี่ครับ กองไว้แบบนี้ครับ พอตกมานะครับมันมีน้ำมันก็จะ กระจายไป ของ ฝุ่นเองนะครับเศษฝุ่นนะครับ ตัก ไว้เป็นกองห่างๆนะครับนี่ครับแบบนี้นะครับ เฮ็ดบ่ทันผมก็ จ้างนะครับพอจ้างผมก็เฮ็ดเองครับ นี่ครับ ตักไปใส่นาข้าวของผมนะครับ นี่ครับ ใส่แบบนี้พี่น้อง ใหญ่ๆใส่ห่างๆไป นะครับใส่ช่วงกลางช่วงนั้นมีน้ำก็จะ กระจายนะครับ ตักใส่ครับวันละเล็กวันละหน่อย ครับบางใดบางงามก็กองไว้ ครับกองไว้นี่ครับ นี่เป็นงัวผมนะครับ งัวผมตัวหนึ่ง ครับ ป่วยนะครับ นี่ครับท้องไข่ ตัวนี้ก็ เอิ้นเวสัตว์ มารักษาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับเศษฟางนะครับเศษฟาง ที่ผมเททิ้งนะวันนี้ครับผมก็จะกวาดใส่ ที่หน้าที่ดินนะครับนี่ครับให้มันงามนะครับ